ฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นกฎหมายที่ไม่มีความเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชน เป็นกฎหมายที่ล้วงเงินจากกระเป๋าซ้ายของประชาชน แล้วไปจ่ายกระเป๋าขวาเหมือนมาช่วยประชาชน ใช้คำนี้ดีกว่า ทีนี้วันนี้ที่มาพูดกันก็คือว่าราคาน้ำมันดิบตลาดโลกก่อนผมขอใช้ภาพใหญ่ก่อน วันนี้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกอยู่ที่ 60 เหรียญต่อบาร์เรล อยากรู้ว่าลิตรละเท่าไหร่ก็หารด้วย 159 เข้าไปก็ออกมา ผมคูณแล้วง่ายๆคือลิตรละ 13 บาท ค่าเงินบาทก็แข็งลิตรละ 13 บาทน้ำมันดิบนะอาจารย์ รู้ไหมว่าประเทศอื่น ประเทศเวียดนามที่ซื้อน้ำมันสำเร็จรูปจากไทยไปขาย ขายที่หน้าปั๊มวันนี้นะครับ น้ำมันดีเซลอยู่ที่ 21 บาท น้ำมันเบนซิน 95 อยู่ที่ 24 บาท ของไทยอยู่เท่าไหร่ครับ ดีเซลอยู่ 30 กว่า เบนซิน 95 อยู่ 41 กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าประเทศที่กลั่นแล้วส่งออกไปขายเขากับขายให้คนในประเทศเนี่ยแพงกว่า แสดงว่าไอ้ส่วนที่เป็นแพงกว่าเนี่ยมันมีปัญหาแล้ว และที่สำคัญที่สุด เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในโลกนะครับ อาเซียนก็คือคู่แข่งและคู่ค้าของเรา เขามีต้นทุนพลังงานถูกกว่าเราทั้งที่ซื้อน้ำมันสำเร็จรูปจากไทยเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่านโยบายของรัฐนั้นไม่อุ้มประชาชนนะครับ อุ้มนายทุน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบแจกเงิน ไม่ใช่ของฟรีผมพูดมาหลายครั้งแล้ว สุดท้ายเขาต้องมาหาเงินจากประชาชนไปแจกประชาชนนั่นแหละ ไม่ว่าจะขึ้นภาษีวัดที่เตรียมกันแล้ว หรือขึ้นภาษีน้ำมันวันนี้ขอขึ้นภาษีน้ำมันไปอีกประมาณ1บาท90 สตางค์บ้าง1บาทบ้างต่อลิตร ผมบอกเลยประมาณการรายได้เขาจะล้วงเงินจากกระเป๋าคนไทยผ่านน้ำมันเนี่ยเดือนละ 3,000 ล้านบาท ปีละ 36,000 ล้านบาทอาจารย์มันน้อยที่ไหน แล้วบอกโอ้จะแจกเงินหมื่นจะแจกเงินหมื่นนี่ครับผลของการแจกเงินสุดท้ายก็ต้องขึ้นภาษี ไม่มีของฟรีในโลก นักการเมืองไม่ได้เอาเงินตัวเองมาแจกนะ ถ้าอย่างนั้นนะผมเชียร์เต็มที่เลยนักการเมืองที่รวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ยมาแจกเนี่ยเราสนับสนุนเราจะไม่ค้านเลยเอาเงินตัวเองมาแจกอาจจะให้รัฐบาลไปแล้วมาแจกให้ประชาชนอย่างนี้ได้ แต่ไม่ใช่ล้วงกระเป๋าซ้ายประชาชนเอามาแจกให้ประชาชนกระเป๋าขวาเงี้ยอย่างนี้มันไม่ถูกสุดท้ายวันนี้จบที่การขึ้นภาษี และความแปลกประหลาดคืออะไรรู้ไหมครับ ประกาศราชกิจจาในวันที่ประชุมอ่ะแสดงว่าเขาประชุมเขารู้ล่วงหน้ามาแล้วว่าเขาจะต้องเอาเงินจากกระเป๋าประชาชนให้ได้ เขาเตรียมการมาหมดแล้วเขาถึงสามารถประกาศราชกิจจาในวันเดียวกันกับที่เขาประชุมได้เลย ก็ขึ้นภาษีน้ำมันนี่แหละครับ ราคาน้ำมันวันนี้ต้องบอกอีกครั้งนะไทยกับเวียดนามเนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหวนะแล้วไทยจะไปแข่งขันสู้เวียดนามได้อย่างไร ดังนั้น GDP ไทยตอนนี้ต่ำเตี้ยที่สุดในอาเซียนนะครับชนะประเทศเมียนมาซึ่งเขามีปัญหากันอยู่เขารบกันอยู่เราชนะได้แค่เมียนมาครับที่เหลือเราแพ้หมดเพราะอะไรอย่างน้อยตัวหนึ่งที่ชัดเจนก็คือไม่ลดรายจ่ายให้ประชาชนทั้งที่มันลดได้น้ำมันดิบ13 บาท ผมบอกว่าทำนะง่ายๆเลยนะคูณ2ดูไม่ควรเกิน26 บาท ถ้าเกินเนี่ยคุณสอบตกไปแล้ว รัฐบาลนี้สอบตกเรื่องพลังงานหาเสียงว่าจะมีราคาน้ำมันถูก แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ถูกอย่างที่คิดและแพงมากด้วย